สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่ก๊อฟนะครับ และในวันนี้พี่ก๊อฟก็จะมาแนะนำคอร์สเรียนคณิตศาสตร์ม .หก ของ We by the Brain นะครับในกลุ่ม A นะครับในคอร์สม .หก เราจะแยกเป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะครับ เนื่องจากแต่ละโรงเรียนจะมีการวางรูปแบบบทหรือเนื้อหาที่แตกต่างกันนะครับ พี่ๆก็เลยแบ่งเป็น สาม แบบนะครับ มาดูแบบ A ก่อนนะครับสำหรับเนื้อหาม .หก กลุ่ม A จะประกอบด้วย สอง บทขนาดใหญ่เลยนะครับ บทแรกก็คือเรื่องของสถิตินะครับบทนี้จะสอนโดยพี่เอของเรานะครับ และอีกหนึ่งบทก็คือแคลคูลัสนะครับบทนี้พี่รับผิดชอบด้วยตัวเองเลยนะครับสองบทนี้ถือเป็นบทขนาดใหญ่สุดแล้วแหละถ้าใครดูสถิติการออกข้อสอบของ แพท หนึ่งหรือคณิตศาสตร์หนึ่งวิชาสามัญจะพบเลยว่า สองบทนี้น่าจะเป็นบทที่ ใหญ่สุดๆและในการออกข้อสอบก็คือออกข้อสอบเยอะมากๆทั้งสองบทเลยนะครับและในเนื้อหาการเรียนการสอนของเราเนี่ยนะครับน้องๆสบายใจได้เลยเราอัปเดตตามหลักสูตรใหม่ของสสวทเรียบร้อยนะครับเช่นในบทสถิติเนี่ยในหลักสูตรใหม่เนี่ยจะมีการเพิ่มเติมหัวข้อใหม่ๆเข้ามานะครับเช่นเรื่องของตัวแปรสุ่มและการแจกแจงความน่าจะเป็นนะครับซึ่งในคอร์สนี้เราบรรจุเนื้อหาส่วนนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะน้องๆเรียนได้อย่างมั่นใจเลยว่าตรงตามหลักสูตรใหม่อย่างแน่นอนนะครับและสำหรับรูปแบบการเรียนการสอนของ We by the Brain นะครับน้องๆก็จะเรียนเนื้อหาในคอร์สเนี้ยเป็นลำดับขั้นตอนตามกระบวนการเรียนรู้เลยครับจากง่ายไปยากนะครับแบบละเอียดนะครับและโจทย์ที่ได้ฝึกทำก็จะมีตั้งแต่โจทย์ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับ Advanced เลยนะครับประกอบด้วยข้อสอบต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นข้อสอบแข่งขันในโรงเรียนนะครับหรือข้อสอบแพทหนึ่งข้อสอบคณิตศาสตร์หนึ่งวิชาสามัญนะครับและเสริมด้วยข้อสอบแข่งขันจากตำราต่างประเทศและข้อสอบพวกสมาคมคณิตศาสตร์ในประเทศไทยด้วยนะครับเพราะในคอร์สนี้น้องๆจะได้เจอกับโจทย์หลากหลายและมากมายอย่างแน่นอนนะครับภายใต้บรรยากาศการเรียนที่สนุกสนานเฮฮาและไม่น่าเบื่อด้วยนะครับและนอกเหนือจากในชีตเรียนหลักๆแล้วนะครับพี่ก็ยังมีส่วนเสริมต่างๆมาเพิ่มเติมให้พวกเราด้วยนะครับไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวแรกเลยนะครับก็จะมี assignment นะครับ assignment ก็เหมือนการบ้านท้ายหัวข้อหลังจากเรียนจบแต่ละหัวข้อแล้วก็จะมี assignment เพิ่มเติมให้น้องได้ฝึกทำนะครับและ assignment ทุกข้อจะมีเฉลยวิธีทำอย่างละเอียดให้เราเช็คได้ด้วยว่าเราทำถูกหรือผิดอย่างไรนะครับนอกจาก assignment แล้วจะมีรวมข้อสอบแพทหนึ่งและคณิตศาสตร์หนึ่งวิชาสามัญด้วยนะครับตรงนี้จะอัปเดตจนถึงการสอบครั้งล่าสุดอย่างแน่นอนเพราะน้องๆมั่นใจได้เลยว่าเรียนที่ V แล้วเนี่ยข้อสอบจะต้องอัปเดตถึงการสอบฉบับล่าสุดอย่างแน่นอนนะครับและยังมี WeGet ด้วยนะครับ WeGet จะเป็นนวัตกรรมการสรุปนะครับที่พวกพี่ๆทีม VMAT ช่วยกันคิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อให้น้องๆสามารถเช็คตัวเองได้ว่าหลังจากเรียนจบแต่ละบทแล้วเนี่ยเราเข้าใจเนื้อหาอย่างถ่องแท้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดหลังจากเรียนจบแล้วอย่าลืมไปดู WeGet ด้วยนะครับและยังมี V Summary Card ด้วยนะครับเป็นการสรุปสูตรฉบับย่อๆนะครับฉบับเล็กที่น้องๆสามารถพกพาไปทบทวนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ และยังมีการติวสอบ midterm และ final ให้น้องๆด้วยนะครับ เพื่อเสริมความมั่นใจก่อนการสอบจริงที่โรงเรียนนะครับ และในระหว่างการเรียนหรือเรียนจบแล้วเนี่ยถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นข้อสงสัยในแบบเรียนนะครับในชีตเรียน หรือเป็นโจทย์ที่น้องๆ สอบที่โรงเรียนก็ได้นะครับ ก็สามารถสอบถามพี่ๆเข้ามาได้นะครับ ผ่านทางช่องทาง V Application นะครับแอป V Plus ของเรานั่นเองนะครับ และนะครับยังมีการถามตอบนะครับ V Q and A ผ่านระบบ Zoom ด้วยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ ซึ่งตรงนี้น้องๆสามารถถามคำถามพี่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคำถามเรื่องของการเรียนหรือเรื่องการวางแผนการสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ พี่ๆยินดีให้คำปรึกษาน้องๆทุกคนอย่างเต็มที่นะครับ ก็น้องสามารถส่งคำถามเข้ามา และเดี๋ยวพี่ๆและทีมงานจะตอบน้องเป็นรายบุคคลผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom ด้วยนะครับเอาละนี่ก็คือทั้งหมดที่น้องๆจะได้รับในการสมัครเรียนคอร์สคณิตศาสตร์ม .หก แบบ A นะครับของ We by the Brain นั่นเอง และถ้าใครยังมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ผ่านทางช่องทาง WeCare นะครับที่หมายเลขนี้ หรือ แอดไลน์ V Plus Care ก็ได้นะครับ พี่ๆทีมงานทุกคนพร้อมจะตอบทุกๆคำถามของน้องนะครับ แล้วพบกันในคอร์สนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ